สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่หนังสือเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัยโล่สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี พบกันเป็นประจำทุกวันกับซีรีส์วาไรตี้ของชีวิต ซึ่งในสัปดาห์นี้จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของการเป็นนักขาย ซึ่งถือว่าเป็นส่วนเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวของประชาชนผู้คนมากที่สุดครับ หัวข้อในวันนี้คือเทคนิคการเป็นนักขาย เจาะกำแพง มอบคัมภีร์ ผู้ฟังทุกท่านคงเห็นด้วยนะครับว่าจริงๆไม่ว่าเราจะอยู่ในวิชาชีพอะไร โดยส่วนใหญ่แล้ว ก็จะมีแนวทางหรือวิธีการขาย แฝงหรือซ่อนตัวอยู่เสมอ ยกเว้นผู้ที่เป็นนักขายโดยตรง ยกตัวอย่างเช่น นักขายประกันชีวิต นักขายตรง ขายรถ ขายพืชผัก ขายสินค้า ขายข้าวของนะครับ แต่ในขณะเดียวกัน บางครั้งผู้ที่ไม่ได้ทำหน้าที่ดังกล่าว แต่ก็อยู่ในงานประเภทอื่นๆ ก็จะมีการขายหรือขายความคิดอยู่เช่นเดียวกัน แต่ในวันนี้เพื่อให้เป็นการเจาะให้ตรงประเด็นนะครับ ซึ่งผู้ฟังทุกท่านไม่ว่าเราจะอยู่ในวิชาชีพอะไร ก็สามารถนำมาผสมผสานใช้กับวิชาชีพของเราได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดกันว่าไอ้การมอบคัมภีร์โดยการเจาะกำแพงเข้าไปเนี่ยนะครับ ในฐานะเทคนิคของการเป็นนักขาย หรือนักขยาย หรือผู้บริหาร หรือผู้ให้บริการ รวมถึงผู้ที่เป็นนักขายความคิดนั้น เขาทำกันอย่างไร แต่ก่อนอื่นนะครับ ผู้พูดจะขออนุญาตกล่าวไว้ว่าข้อมูลทั้งหมดนี้มาจากครูบาอาจารย์ ซึ่งท่านได้เขียนเป็นตำราเป็นบทเรียนรู้ที่ส่งมอบให้กับผู้คนในสังคมไทยมานานแสนนานนะครับ ตลอดทั้งสัปดาห์นั้นจึงต้องขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกๆท่าน ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาองค์ความรู้ดังกล่าวมาตลอดทั้งสัปดาห์นี้ เรามาดูกันก่อนเลยนะครับว่า ความรู้ในวิชาชีพในบทบาทของการเป็นนักขายนั้นทำไมเขาจะต้องเจาะกำแพงมอบคัมภีร์เพื่อสร้างให้เกิดแนวทางสู่ความสำเร็จ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนั่นก็คือ นักขายจะต้องเป็นนักฝันครับ คนที่มีความฝันต้องขอขยายความอีกว่า ความฝันนั้นต้องไม่ใช่เพ้อฝัน แต่ต้องเป็นความใฝ่ฝัน เพ้อฝันนั้นเกิดขึ้นจากสิ่งที่ไม่มีเหตุผลมารองรับไม่มีมูลเหตุที่จะก้าวไปถึง เข้าข่ายเป็นการละเมอเพ้อพกนะครับโอกาสที่จะแตะต้องนั้นแทบจะไม่ได้นะครับนั่นก็คือเน้นหนักไปทางด้านของไร้สาระไม่ได้มีพื้นฐานของความเป็นจริงไม่มีโอกาสที่จะสัมผัสหรือเป็นไปได้อย่างนี้เขาเรียกว่าคนที่เพ้อฝันนะครับ เขาก็ไม่เป็นอันตรายกับใครเพียงแต่ว่ามันอาจจะสูญเสียเวลาไปเปล่าๆ แต่ถ้าหากว่าเราใฝ่ฝันหรือมีความฝันที่ชัดเจน การที่เป็นนักขายและมีความฝันนั้นเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเขาบอกว่าพลังแห่งการขับเคลื่อนภายนอก สู้สิ่งที่เกิดขึ้นจากภายในไม่ได้นะครับแรงขับเคลื่อนแรงบันดาลใจกำลังใจสรรพกำลังที่ออกมาจากภายในของผู้คนนั้นจะมีพลานุภาพสูงมากๆดังนั้นเมื่อเราต้องการที่จะเจาะกำแพงแห่งการเป็นนักขายเข้าไปยังผู้รับบริการเราต้องตั้งต้นด้วยการเป็นนักฝัน เพราะว่าความการที่เราเป็นผู้ฝันขึ้นมาปั๊บมันจะก่อให้เกิดในเรื่องของเป้าหมาย กำหนดการ กระบวนการหลักการต่างๆตามมา ในขณะเดียวกันนะครับนักขายที่ดีเขาจะไม่ทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ครับ ในทางตรงกันข้ามไม่ว่าจะเจออะไรก็แล้วแต่เขาจะทำให้เรื่องใหญ่เนี่ยกลายเป็นเรื่องเล็กแล้วก็จะทำให้เรื่องเล็กนั้นเป็นไม่มีเรื่อง มูลเหตุในข้อนี้นะครับเพราะว่ามีนักขายหลายๆคนนั้น พยายามมองหาอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นจำเลยที่จะมารองรับ ความหมายหมายถึงว่าในหลายๆครั้งที่ไม่สามารถบรรลุเป้าหมายที่วางเอาไว้ได้เขาก็พยายามทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ยกตัวอย่างเช่นมองใครก็แล้วแต่เป็นจำเลยเป็นผู้กระทำผิด มองต้นสังกัดมองหัวหน้างานผู้จัดการผู้อำนวยการมอง ซี อี โอ ประธานบริษัทหรือองค์กรหรือส่วนงานต่างๆเนี่ยเป็นผู้ผิดไปเสียหมดนะครับโดยไม่ได้หันกลับมามองตนเองที่สำคัญที่สุดก็คือใช้ชีวิตด้วยการใช้คำพูดว่าทำไมนะฮะแทนที่จะเปลี่ยนเป็นทำอย่างไรฉะนั้นคนที่ดำเนินชีวิต ถ้าใช้คำว่าทำไมนำหน้าเจาะกำแพงไม่เข้าหรอกครับดังนั้นครับเราจะต้องไม่ทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ ต่อมาคือล้มไม่ต้องไปกลัวครับลุกใหม่ได้ คนที่เป็นนักขายคนที่ปฏิบัติหน้าที่โอกาสในการล้มลุกคลุกคลานเกิดขึ้นตลอดเวลาแต่การที่เราล้มลุกคลุกคลานหรือเราไม่สมหวังนั้น มันเป็นขั้นบันได มันเป็นขั้นตอน ไม่มีผู้ที่ประสบความสำเร็จในวิชาชีพใดในโลกครับที่เกิดมาแล้วสมหวังในทุกกรณีไม่เคยพลาดพลั้งไม่เคยผิดหวังไม่มีครับดังนั้นการที่เราล้มลงไปมันเป็นเรื่องปกติ มีนักกีฬาคนไหนบ้างเมื่อลงสนามแล้วครองแชมป์เลย มีนักกีฬาคนไหนบ้าง เมื่อลงไปแล้วสามารถทำแต้มทำสกอร์ได้เลย ล้วนแล้วแต่เคยล้มลุกคลุกคลานเคยผิดหวังเคยพ่ายแพ้มาแล้วทั้งสิ้นฉะนั้นการที่เราล้มลงไปไม่ได้น่าวิตกกังวลถือว่าเป็นประสบการณ์ที่มากพอ ต่อมาครับเราจะต้องมีการขจัดอคติ อคติมันเป็นแนวความคิดที่อยู่ในตัวของเราอะนะครับในหลายๆครั้งที่เราเห็นอะไรก็แล้วแต่ความรู้สึกไม่ดีเขาจะขึ้นมาปฏิบัติหน้าที่อย่างรวดเร็วเห็นอะไรก็เป็นอคติเกิดการอิจฉาริษยามองในแง่ลบอื่นๆมากมายอันนี้อันตรายมากครับนักขายที่ดีจะไม่มีเรื่องของการอคติในทางตรงกันข้ามเขากลับทำความเข้าใจว่าเพราะอะไรเหตุผลอะไรนะครับค้นหาขึ้นมาดังนั้นครับดังที่บอกว่าเขาจะไม่มีคำว่าทำไมเขาจะมีแต่คำว่าทำอย่างไรเพราะอะไรนะครับเพื่อที่ก้าวเดิน ต่อมานักขายที่ดีต้องรักในการแข่งขันครับเราไม่ได้มัวเมาเราไม่ได้หมกมุ่นนะครับเรา การที่เรารักการแข่งขันนั้นแข่งกับตัวของเราเองเพื่อก้าวไปสู่จุดที่สูงขึ้นดีขึ้นพัฒนามากยิ่งยิ่งขึ้นฉะนั้นนักขายที่ดียิ่งมีการรักในการแข่งขัน รับในการท้าทายพิสูจน์ตัวเองขึ้นมานะครับจะยิ่งทำให้เกิดผลลัพธ์ผลผลิตแล้วก็ทำให้เป้าหมายของชีวิตนั้นดียิ่งยิ่งขึ้น ต่อมาครับความปรารถนาอย่างแรงกล้าคือกุญแจสู่ความสำเร็จ คนทุกคนเนี่ยนะฮะที่มีความปรารถนามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจรักการแข่งขันทุกครั้งที่เราปฏิบัติหน้าที่ในฐานะของการเป็นนักขายความปรารถนาให้ลูกค้าได้ถือครองได้ครอบครองได้มีเอาไว้ใช้เป็นสิ่งสำคัญนะครับมันจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จนี่คือ key to success นะครับนั่นคือมีความปรารถนาครับ ในขณะเดียวกันระหว่างดำเนินชีวิตหรือการเป็นนักขายนั้นเราอย่าไปเที่ยวโทษคนอื่นนะครับทุกครั้งที่มีอะไรก็แล้วแต่ต้องโทษตัวเราเองก่อนเสมอนะครับคนอื่นนั้นเราอย่าไป ก้าวล่วงนะฮะอย่าไปมองเขาในแง่ที่ไม่ดีทุกๆครั้งเนี่ยให้หันกลับมามองเราให้โทษตัวเรานะครับถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้สังคมจะกว้างมิตรภาพจะเยอะสัมพันธภาพจะแน่นแฟ้นครับต่อมาก็คือในเรื่องของปาฏิหาริย์แห่งเก้าสิบวันคำคำนี้หมายถึงว่าการที่เราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอนะครับแล้วพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆอย่าหยุดยั้งนะครับอย่างน้อยเก้าสิบวันแห่งการปฏิบัติงานนั้นปาฏิหาริย์นั้นมีจริงนะครับเราจึงต้องจึงต้องใช้กฎแห่งแรงดึงดูดเราจะต้องมองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นทั้งโอกาสเป็นทั้งความการท้าทายนะครับฉะนั้นนี่คือในวันแรกของสัปดาห์นี้นั่นก็คือเทคนิคการเป็นนักขายการเจาะกำแพงเพื่อมอบคัมภีร์นะครับขอทวนว่าเราต้องเป็นนักฝันอย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ ล้มไม่ต้องไปกลัวครับลุกใหม่ได้ขจัดอคติรักการแข่งขันความปรารถนาอย่างแรงกล้าคือกุญแจสู่ความสำเร็จอย่าโทษคนอื่นจงโทษตัวเองแล้วก็ใช้ปาฏิหาริย์แห่งเก้าสิบวันให้บังเกิดนั่นคือความต่อเนื่องและสม่ำเสมอในการปฏิบัติงานครับ วันนี้ขอทุกฟังทุกท่านมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ